สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องชีโชครับ วันนี้เราจะมาเล่นคุกกี้รันนั่นเองนะครับ มาเล่นเฉยๆนะครับ โดยไม่ใช้วิ่งผลัดนะครับ วันนี้เห็นคลิปเก่าผมยัง เมื่อวานผมถ่ายแต่ผมไม่ได้ลงนะครับ เพิ่งลงวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ มาเล่นคุกกี้รันบ้าง ช่วงนี้ไม่ได้ลงเลย ครับ ครับ เล่นร็อกสตาร์ครับ ตรง ปั๊ม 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 ก้ม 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 แล้วก็ตี ปั๊บ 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 ปั๊ม ปั๊บ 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 ปั๊ม มานะครับ คลิป ไอดีก็จะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับ ไอดีไลน์นะครับ แอดก็แอดได้นะ ช่วงนี้มีแค่ 15 ซับสไครบ์นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ปั๊ม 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 มาเก็บกล้วยกัน ปั๊ม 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 ผมเล่นให้ตายเฉย ไม่มีอะไรทำ มาเล่นคุกกี้รันเลยนะครับ ไมน์คราฟก็ไม่ได้โหลดนะครับ ขี้เกียจเล่นนั่นเอง มาแคสเกมอื่นนะครับ ที่ผมบอกว่าจะหาคนเข้ากลุ่มนะครับ 10 คนใช่ไหมครับ ก็คือนะครับ เล่นเกมอื่นด้วยนะครับ ห้ามเล่นแต่ Minecraft อย่างเดียวนะ ผมพูดอะตอนจะแคสนะครับ ลืมบอกนะครับว่ามีกี่ subscribe ถึงจะเข้าได้นะครับ ประมาณ 10 ก็ เอ้ย 20 ก็พอ 20 subscribe เอ้ย ไม่ดีกว่า 10 subscribe ก็พอแล้วนะครับ ถึงจะได้เข้านะครับ ก็ให้เฉยๆนะครับ 10 subscribe นี่แหละ เออ นี่ด่านที่ผมปลดล็อกเองครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ 13 นะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนั่นเองครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่า ไม่ มันไม่ได้ให้เลือด เพจนี้มันไม่ได้ให้เลือด มันก็เลยไม่เอาดีกว่า ผมว่าผมเอาตัวนี้ดีกว่านะ ดีสุดละ เดี๋ยวเปลี่ยนสมบัติด้วยนะครับ เอารถนะครับ ไม่ดีกว่า ผมต้องการ แล้วก็อันนี้นะ ไม่ต้อง อันนี้แม่เหล็กผมต้องการอยู่นะ อันนี้ลดไป 4% ใช่ไหมครับ ไปดูนี่ ลดไป 3% ได้คะแนนเยลลี่ด้วยนะ เอาอันนี้แหละนะครับ ก็ไม่ใช้นะ ใช้ทำไมเปลือง เวลาเล่นทะเลตอนอะไรเนี่ย ระวังกันด้วยนะ ยู สไลด์ ตัวนี้นะ ถ้าเก็บเลือดมันก็จะอันนั้นนะครับ มันก็จะงดงามมากเลย เห็นไหม นะ เอานะครับ แถมตัวใหญ่ก็เลือดน้อยๆก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเลือดน้อยๆมันจะเวลาน้อยนั่นเองนะครับ เห็นไหม เลือดเยอะนะ ลดช้าเลย เนี่ย บินขึ้น ไม่ตายด้วยนะ แต่ว่ามันโคตรโกงอะ ตัวนี้เป็นโคตรโกงเลยนะ ผมว่าไม่โกง พูดเล่น ตัวที่โกงก็ตัวใหม่นะ ปั๊มเงินนะครับ ตัวช็อกโกบานาน่านะครับ จึ๊บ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 นี่นะครับ นี่เห็นไหม มันเลือดเร็วมาก รีเร็วมาก นี่เห็นไหม ถ้าเรามีช่วงปั๊ม ถ้ามันเป็นตอนที่มันมีอะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ เลือดเยอะๆ เลือดเป็นทางอะ ไม่มีวันตายครับ ผมพูดได้อะ เลือดปั๊มไม่มีวันหมด เหมือนโกงอะแหละครับ แต่มันจะเป็นสไลด์ไง ถ้าเป็นตัวนี้เนาะ นะครับ สำหรับตัวแวมไพร์ก็โกงเพราะว่าอยู่นะ ยูฮูว้าวว้าวว้าว ผมเล่นเพจของตัวอะไรวะ ชื่อว่าอะไรวะ ลืมละ ไอตัวไอติมไม่ใช่ดิ น้ำตาลทรายครับ ของเพจของตัวน้ำตาลทรายนะครับ อันนี้แค่ไอติมนั่นเองนะครับ ผมเล่นแค่ต่อสองตาคู่เฉยๆครับ แต่ไม่ก็เลือดนี่ไม่มีวันหมด นี่ครับ แค่นี้ผมก็จะจบคลิปแล้วถ้าตายในตานี้ครับ ปาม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  ตอนวิ่งนะแบบกดแบบเนี้ยสวยนะครับ ลองดูนะครับ คอยดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูทีหลังแป๊บหนึ่ง ให้มันมีวิ่งก่อนนะครับ นะครับ ก้มไว้ครับ สไลด์กำลังจะมาแล้ว ได้หมดแล้ว นี่เท ไม่ครับ ผมเล่นที่สูงครับ ผมชอบเล่นที่สูง นั่น เล่นที่สูงกดได้กล้วยเลย ลงไปปุ๊บ มาปั๊บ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  ไม่ถ่ายคลิปเครื่องผมจะเร็วมากเลยอะ แต่แอบรวดเร็วด้วยนะครับ โอ้ย นะครับ คลิปนี้นานมาก โอ้โหโหโห นี่ไม่เก็บกล่องก็เทพแล้วครับพี่น้อง ปุ๊เงิน ผมจะไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปแล้วนะ ดูเลือดผมดิเนะ เห็นไหมเลือดผมจะตายแล้ว ผมจะไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บกดไฟ จะไปตอนไหน เราก็ถามว่า ตอนมาพับตรงนี้เราจะเอ้ยโอป้าสกีนะ นะ แถวนี้จะไม่มี มันจะไม่ค่อยมีสปีดนะครับ นั้นผมก็ จะจากไปนะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดถูกใจและกดติดตามช่องผมไปตลอดนะครับ นะ ก็ ไปนะครับ บาย